สวัสดีครับ ผมจะสอนวิธีการนำข้อมูลจากโฮสต์จริงนะครับ เป็นเว็บบอร์ด smf นะครับ มาเข้ามาใส่ใน localhost นะครับ ก็คือโฮสต์จริงนี่ก็คือในที่เป็น www ชื่อเราแล้วก็ com นะครับ มาลงในคอมพิวเตอร์ของเรา ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า localhost นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาเอาไฟล์ของ smf นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟล์ที่ดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็มาเปิดใน Drive C นะครับ ที่เราลง AppServ ไว้แล้วนะครับ เข้ามาที่ www นะครับ สร้างโฟลเดอร์ใหม่เป็น smf นะครับเอาข้อมูลเข้ามา ตรงนี้นะครับ ลบลบตรงนี้ออกนะครับ โฟลเดอร์นี้ อันนี้ก็เอาออก โอเคนะครับ อันนี้ค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ มาที่ localhost ครับ คลิกไปที่ phpMyAdmin นะครับ ใส่เป็น root นะครับตรงนี้ ก็ password ของ phpMyAdmin นะครับ ที่เราลง AppServ ไว้ตั้งแต่ตอนติดตั้งนะครับ ตรงนี้เข้ามาในฐานข้อมูลแล้วนะครับ สร้าง Database ใหม่เลยครับ เป็น smf นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ กด create นะครับ ได้มาแล้วครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เราก็มีไฟล์ sql แล้วนะครับ ไฟล์ฐานข้อมูลของ smf ที่เราของเว็บบอร์ดที่เราได้เอาออกมาจากโฮสต์จริงนะครับ เราก็มา import นะครับ คลิกครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์นะครับ ของ sql นะครับ ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด go โอเคได้แล้วนะครับ ดู structure นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ได้แล้ว นี่เป็นฐานข้อมูลของเว็บบอร์ดนะครับ ต่อมาเราก็จะมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนข้อมูลในไฟล์ setting นะครับ เข้ามาใน smf นะครับ นี่นะครับ setting คลิกขวานะครับ ผมใช้ edit กับ notepad plus plus นะครับ ในเว็บ html thai dot com ก็มีนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เลื่อนลงมานะครับ มาลบตรงนี้ออกก่อนนะครับ ตรงบรรทัดที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ if แล้วก็นี่มี สอง บรรทัดนะครับ บรรทัดนี้กับบรรทัดนี้นะครับ ก็ลบออกเลยครับ เรียบร้อย อ่า เรามาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น localhost นะครับ แล้วก็ตรงนี้เอาไว้เหมือนเดิม English ก็ เมื่อกี้ผมลง เอ่อ smf เวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ภาษาไทยนะครับ ก็เป็น thai ขีด U T F แปด โอเค database name นะครับ เมื่อกี้ใส่เป็น smf หนึ่งสองสาม นะครับ นี่นะครับ database smf หนึ่งสองสาม เอ่อ username database root นะครับ ตรงนี้ก็ที่เราใส่เข้ามานะครับ ตรง เอ่อ ของ ของ AppServ นะครับ ตรงนี้ username กับ password ของ AppServ ของ database ของเรานั่นแหละ นั่นเองนะครับ ส่วน prefix นะครับ prefix นี่ดูได้ที่ตรงนี้นะครับ นี่ของผมเป็น fix vip underscore ตัวนี้ก็จะเป็น fix vip underscore นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ นี่ the name file นะครับ ของผมจะเป็นนี่นะครับ เหมือนกันนะครับ เอาตัวนี้มาเลยครับ ลบออกนะครับ ตรงนี้ใส่ฟันหนูสองอันครับ นี่ แล้วก็ใส่เข้าไป ตรงนี้ก็ลบข้างหน้านี้ออกนะครับ ใส่ตรงนี้เข้าไป อ่า เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เซฟครับ Control S นะครับ หรือว่าไฟล์ แล้วก็
มีกล้ากล้าเบิด
เซฟนะครับ
ตาเนี่ยมันมีแต่หญ้ามันเลยได้ซัก กล้ากับบ่พอนะ
ตรงนี้ผมจะปิดไว้ก่อนนะครับ
แต่ว่าอะไรปิดตะเวนคือหยัง
อ่า
คันดำไปคันมีกล้ามันก็แล้วที่
อันนี้ผมทำไว้เรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เห็นรหัสผ่านของผมนะครับ
เออกล้าตู้ข่อยอะ มือมันจังสิพอโลก
เราก็มาดูข้างในนี้นะครับ
ตู้ข่อยย้อนออกจากหญ้ามันเบิด เออตามธรรมดา
สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนก็คือในการเบื้องต้นนะครับ ก็คือของตัวนี้นะครับ ของทีมนะครับ คลิกเข้ามาที่เรานะครับ
มันก็ว่าฝีมือยังพอโลก
ก็จะเห็นนะครับ มีหลายทีมนะครับ อันนี้เป็นทีม default นะครับ
มันสิไปล่า
เราจะเปลี่ยนแค่ทีม default นะครับ ตรงนี้ ติ๊ก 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 สามอันนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา คลิกที่รูปดินสอนะครับ ตรงนี้มี localhost แล้วนะครับ เราก็ใส่ไว้เป็น เปลี่ยน วี พี สอง เป็น smf นะครับ ตรงนี้ มันจะเป็น เอ่อ มันจะเป็น localhost แล้วก็ แล้วก็ชื่อ smf นี่นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็เป็น theme default เหมือนเดิมนะครับ localhost slash smf theme default นะครับ image นะครับ ส่วน dir ก็นี่นะครับ app server web smf นะครับ เหมือนอย่างตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ ก็ได้แล้ว go ครับ ลองมาดูกันนะครับ localhost นะครับ smf โอเคนะครับ อ่า ไฟล์ setting นะครับ setting ตรงนี้นะครับ ลองเข้ามาดูนะครับ เปลี่ยนภาษานิดนึงนะครับ ภาษาไทย โอเค นี่นะครับ เป็นอันใช้ได้นะครับ
แต่ในมือที่